สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลนะครับ ก็มาดูบรรยากาศกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
นี่แหละจังว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่งแต่งแล้วก็ยังงามเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องงามย้อนหยัง
ลุงมาแล้ว
งามย้อนบุญงามย้อนกุศลวันนี้ท่านก็จะถวายทำบุญกับครูบาอาจารย์อีกไม่ใช่น้อยๆนะครับ
แตกอีกแล้วนะครับบ้านลุงพลแตกอีกแล้วนะครับ
จะทำบุญกับครูบาอาจารย์ขอออกจำนวนปัจจัยก็คือจะอยู่ที่รูปละ
ครับคนเยอะมากนะครับแตกอีกแล้ว
เป็นเกณฑ์นะครับให้พี่น้องสาธุกับลุงพลด้วยนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ นี่แหละวัดดงท่านก็ไปหาวัดป่าท่านก็ไปทานวัดอยู่ในบ้านท่านก็ไปร่วมพัฒนาเนาะ
แตกอีกแล้วนะครับโอ้คนหลายครับครับพี่น้อง
ทางลุงพลเนี่ยมีกฐินท่านก็ไปหามีผ้าป่าท่านัก็ไปช่วยเนาะพี่น้อง
ครับ คร บ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
นี่ถือว่าเป็นคนดีของสังคมอย่างแท้จริงเนาะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
แผ่นดินต้องหนาแผ่นผ้าต้องน้อย
ครับ
กับข้าวนะครับเตรียมนะครับหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะครับ
โอ้แตกแตกครับบ้านลุงแตกอีกแล้วนะครับ
สำหรับบาตรนั้นน่ะถุงน่ะ หนึ่งลูกต่อหนึ่งถุง ให้ลงด้วยนะครับ เราจะลงไปวัดอื่นไม่ได้โดยเด็ดขาดครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางมาจากโคราชก็วันนี้ขอนมัสการท่านเป็นอย่างสูงนะครับถือว่าท่านมาที่นี่เขาเรียกว่า บุรุษ
พระเดชพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกองค์ทุกนามทรงประทานโอกาสนี้แก่ข้าพเจ้าในครั้งนี้เป็นผู้นำพากล่าวพิธี ไหว้พระรับศีลอาราธนาศีลเจริญ
สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกท่านแฟนคลับทุกคนจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ